ไฟโซล่าเซลล์มีไฟเข้าแบบนี้เห็นไหมครับ แต่เปิดแล้วไม่ติดทำแบบนี้สิครับไม่ต้องกลับมาหาช่างอีกแต่ต้องดูให้จบนะครับนี่คือไฟโซล่าเซลล์สปอตไลท์ครับเนี่ย มันชาร์จอยู่นะครับ แต่เวลาเปิดแล้วมันไม่ติดอันเนี้ยผมบอกเลยครับถ่านเสียครับต้องทำการเปลี่ยนนะครับส่วนการจะเปลี่ยนถ่านครับเพื่อนๆพี่ต้องแกะกระจกตัวนี้ออกมาก่อนครับแต่ตะโจงเขาก็จะมีซิลิโคนอัดไว้รอบตัวนี้ครับมันจะแน่นครับผมจะใช้น้ำมันสนแบบนี้นะครับเทเข้าไปเลยครับ มาเทแล้วเราเนี่ยเทให้มันเข้าตามร่องตรงนี้ให้หมดนะครับเนี่ยร่องสี่มุมนี้ แล้วก็จะทิ้งไว้อย่างน้อยสักห้านาทีสิบนาทีถึงยี่สิบนาทีนะครับเราทิ้งไว้ได้สักพักแล้วก็ผมจะใช้คัตเตอร์เนี่ย กรีดตามร่องไปอย่างเงี้ยครับ อ่าต้องกรีดให้รอบสี่มุมนะครับเนี่ย แล้วมากรีดแล้วตรงเนี้ย เวลาที่เราจะงัดกระจก พยายามหาเหล็กแข็งๆแบนๆนะครับแต่ถ้าเป็นคัตเตอร์ให้ระวังนะครับระวังใบมันจะหักนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็จะหลุดออกมาครับ เมื่อแกะออกมาดูครับเนี่ยเห็นไหมมีถ่านแค่ก้อนเดียวนะครับนี่ผมจะแกะถ่านให้ดูนะครับ เราแกะถ่านมาแล้วมันจะมี บี เอ็ม เอส อย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเสร็จแล้วเขาจะมีการเชื่อมหรือการอาร์คหรือทับปอดมาแบบนี้ครับเวลาที่เราจะเอาออกก็ต้องงัดออกเลยนะครับ อันนี้แกะแล้วผมจะมาดูเช็คทางก่อนนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันไม่ขึ้นเลย เนี่ย ถ่านยังไงก็เสื่อมเสียแล้วนะครับอันนี้ผมได้เปลี่ยนถ่านใหม่แล้วนะครับอันนี้ผมก็จะเพิ่มถ่านให้อีกหนึ่งก้อนครับก็จะเป็นทั้งหมดสองก้อนแต่เนี้ยก็จะอยู่ได้นานหน่อยนะครับส่วนการต่อถ่านของผมนั้นจะไม่ได้ใช้การเชื่อมหรือการสปอนนะครับก็จะใช้สายไฟมาผูกมัดแล้วก็ทำการยึดน็อตให้แน่นแบบนี้นะครับ เพราะอะไรครับเพราะอันเนี้ย เวลาที่ใช้ไปแล้วถ้าเกิดว่าถ่านมันหมดเวลาที่เราจะถอดเปลี่ยนก็จะทำได้ง่ายกว่านะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะใส่ บี เอ็ม เอส กลับเข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยจากนั้นก็เสียบ สายแผงโซลาร์เซลล์ครับนี่ไฟเขาก็กระพริบกระพริบแล้วเห็นไหมครับ อ่าจากนั้นจะเป็นการ test ก่อนนะครับเนี่ยจะคว่ำแผงลงแล้วนะครับ อ่าอันนี้เขาก็ติดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วนำกระจกมาใส่ ส่วนกระจกนี้ผมไม่ได้อัดกาวนะครับ นี่ อันนี้ผมจะใช้เป็นเหล็กในการยึดนะครับก็ผมจะไปตัดมาแล้วก็เจาะรูไว้เราจะมายึดติดไว้แบบนี้นะครับอ่ะนั้นผมก็ทำทาบไว้อย่างนี้แล้วก็เจาะเลยครับอันนี้เราได้เจาะรูเรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราจะยึดนะครับผมจะใช้เทปกาวสองหน้าแบบนี้ติดเข้าไปก่อนนะครับจากนั้นผมจะฉีกไว้นิดนึงนะ จากนั้นก็ทำการยึดน็อตให้แน่นเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ เหตุผลที่ผมไม่อัดกาวนะครับที่ผมทำแบบนี้เวลาที่ถ่านมันหมดก็สามารถที่จะถอดรื้อตัวนี้ได้ง่ายๆครับแต่ถ้าเป็นการอัดกาวเนี่ยผมบอกเลยจะยุ่งยากลำบากครับกรณีที่ถ่านมันหมดนะครับก็เนี่ยแค่ไขน็อต ทั้งสี่ตัวออกให้หมดนะครับอันนี้ผมไขน็อตออกแล้วเวลานี้เอาออก เนี่ยครับถอดง่ายใช่ไหมครับเวลาจะเปลี่ยนถ่านก็ แกะตัวนี้ออกมาได้ครับ ส่วนอันนี้ผมได้ทำเป็นน็อตยึดไว้ ก็ทำการไขน็อตแล้วก็ซื้อถ่านมาเปลี่ยนแล้วก็ยึดน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิมแค่นี้เองครับแต่ทำแบบนี้อันนี้จะเหมาะกับไว้ภายในนะครับจะไว้นอกอาคาร จะไม่ได้ครับแต่ถ้าจะเอาไว้ก็ได้นะครับเพียงแค่หา เทปพันเทปไฟหรือเทปอะไรก็ปิดตามร่องให้หมดนะครับเนี่ย ก็จะกันน้ำเข้าได้นะครับ ครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ